ตำรวจมาหาทองใบ
ไปไปไป
เปิดประตูเลย ถ้าไม่เปิดจะพังแล้วนะ
โอเคโอเค
ออกมา
ไปไป
ครับ
นั่งลง
พี่เอาไว้
ไป
โอเค
นั่งลง
ผมคุยเอง
โอเค
เองมีหมายจับนะ
เป็นไรเลย
ป่วยพี่
อ๋อ
เพราะฉะนั้น เดี๋ยว ให้พี่เขา เอาหมายให้ดูให้เขาอ่านหมายให้ดู
ครับ
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะไปใจเย็นคนอีสานคน
แม่นครับ
จังหวัดอะไรล่ะ
ก็เห็นครับ
โอเค
พี่ซอยผมไม่ได้ผมป่วยอยู่ไหม
โอเคเดี๋ยวไปว่าเดี๋ยวอ่านหมายให้
ตาม
อันนี้เป็นหมายจับศาลอาญามีนบุรีที่ 1335/2565 ด้วยเราเนี่ยนายทองใบ นะ
ครับ
ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืนทำอะไรสิ่งกีดกั้น
ครับ
สำหรับคุ้มครองทรัพย์หรือบุคคล
ครับ
ต้องไหม
ถูกครับ
เรานะ
ครับ
เอาไปเป็นสิทธินะตามกฎหมาย
ครับ
มีสิทธิ์จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้
ครับ
ถ้อยคำของเราอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาล
ครับ
มีสิทธิพบและปรึกษาทนายในชั้นสอบสวน มีสิทธิ์แจ้งให้ญาติทราบถึงการถูกจับกุม
ครับ
สน.ที่เราจะถูกควบคุมไปสน.มีนบุรี
คดีนาน
สน.ลำผักชี
ทำ
ครับถ้าป่วยมีสิทธิรักษาพยาบาลเข้าใจข้อหากับสิทธิที่แจ้งยัง
ขอก่อนแฟนหน่อยได้
ได้
เดี๋ยวเนาะ
รู้อยู่ต้องแบบ
ไม่ซ้อมไม่ซ้อม